ขอต้อนรับโยมทุกท่านเข้าสู่รายการ หลวงพี่เจมส์เคลมธรรม รายการที่จะพาโยมไปรู้จักกับพุทธธรรม ในมุมที่เข้าใจง่าย ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน วันนี้เป็นตอนที่ 17 โลกธรรม 8 ชีวิตมีขึ้นมีลง ไม่ใช่เรื่องแปลก เจริญพรสาธุชนคนใจงามทุกท่าน ชีวิตของพวกเราเหล่ามนุษย์เดินดิน เคยสังเกตกันไหมว่า มันก็คล้ายๆกับการนั่งรถไฟเหาะตีลังกานะโยม เดี๋ยวมันก็พุ่งทะยานขึ้นสูงจนใจหวิววิว เดี๋ยวมันก็ดิ่งลงต่ำจนใจหายวาบ มีทั้งช่วงที่ตื่นเต้นดีใจ มีทั้งช่วงที่หวาดเสียวจนอยากจะปิดตา แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่ามันจะขึ้นสูงหรือลงต่ำขนาดไหน รถไฟเหาะมันก็กลับมาถึงจุดเริ่มต้นเสมอ ชีวิตเราก็เป็นแบบนั้นเลยโยม มีขึ้น มีลง มีดี มีร้าย สลับกันไปเป็นเรื่องธรรมดา ในทางธรรมะ พระพุทธองค์ท่านเรียกสิ่งที่เหวี่ยงชีวิตเราขึ้นขึ้นลงลงนี้ว่า โลกธรรม8 แปลให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เรื่องธรรมดาของโลก ที่ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหน จะเป็นมหาเศรษฐีหรือยาจก จะเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังหรือคนธรรมดาสามัญก็ต้องเจอด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครหนีพ้น โลกธรรม8มีอะไรบ้าง พระพุทธเจ้าท่านจำแนกไว้เป็น4คู่รวมเป็น8ประการด้วยกันนะโยม คู่แรกคือ ได้ลาภกับเสื่อมลาภ วันไหนเราถูกลอตเตอรี่ ได้โบนัสก้อนโต ได้ลูกค้าเจ้าใหญ่ อันนั้นเรียกว่าได้ลาภ เราก็ดีใจ ยิ้มแก้มปริกันไป แต่พอวันไหนทำเงินหาย ขาขายขาดทุน หรือเจอพิษเศรษฐกิจเล่นงาน อันนั้นก็เรียกว่าเสื่อมลาภ ก็เป็นธรรมดาที่จะรู้สึกเศร้าหมอง คู่ที่สองคือ ได้ยศกับเสื่อมยศ ตอนที่เราได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ได้รับคำชื่นชม มีคนนับหน้าถือตา นั่นคือได้ยศ ก็จะรู้สึกภาคภูมิใจ แต่ถ้าวันหนึ่งถูกลดตำแหน่ง โครงการที่ทำถูกพับไป หรือหมดอำนาจวาสนาลง นั่นก็คือเสื่อมยศ ซึ่งก็ทำให้ใจแฟบลงได้เหมือนกัน คู่ที่3คือสรรเสริญกับนินทา เวลาที่เราทำอะไรสำเร็จแล้ว มีคนมาคอมเมนต์ชื่นชมในโซเชียลมีเดีย เจ้านายเอ่ยปากชม หรือเพื่อนร่วมงานยกย่อง นั่นคือสรรเสริญ ฟังแล้วก็ชื่นใจ แต่ในทางกลับกัน การถูกวิพากษ์วิจารณ์ในทางเสียหาย ถูกตั้งกระทู้ด่า หรือโดนคนพูดถึงในแง่ลบ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง นั่นก็คือ นินทา ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครชอบหรอกโยม และคู่สุดท้ายคือ สุขกับทุกข์ อันนี้ชัดเจนเลยโยม สุขก็คือความสบายกายสบายใจ ได้กินของอร่อย ได้ไปเที่ยวที่สวยๆ ได้อยู่กับคนที่เรารัก ส่วนทุกข์ก็คือความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ความเจ็บป่วย ความพลัดพราก ความผิดหวังต่างๆ โยมลองคิดตามนะ ทั้ง 8 อย่างนี้มันวนเวียนเข้ามาในชีวิตเราจริง ๆ ใช่ไหม เหมือนคลื่นในทะเลนั่นแหละโยม ไม่มีทะเลที่ไหนจะสงบนิ่งตลอดกาล มันมีทั้งคลื่นลูกเล็ก ๆ ที่ซัดเข้าฝั่งเบาๆ ให้เราชื่นใจ และมีทั้งคลื่นลมพายุที่โหมกระหน่ำเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว พระพุทธเจ้าสอนให้เราตั้งรับอย่างไร ทีนี้คำถามสำคัญคือ เมื่อคลื่นแห่งโลกธรรมมันซัดเข้ามา เราจะทำยังไงให้เรือชีวิตของเราไม่โคลงเคลงจนอับปางไปเสียก่อน พระพุทธองค์ท่านไม่ได้สอนให้เราหนีโลกธรรมนะโยม เพราะมันเป็นไปไม่ได้ ท่านไม่ได้สอนให้เราไปสร้างเขื่อนกั้นคลื่น แต่ท่านสอนให้เราเป็นนักโต้คลื่นที่มีสติและปัญญา สามารถทรงตัวอยู่บนคลื่นแห่งชีวิตได้อย่างสง่างาม ไม่ว่าคลื่นลูกนั้นจะสูงหรือต่ำก็ตาม หัวใจหลักที่พระพุทธองค์ทรงสอน คือการวางใจให้เป็นกลางๆแบบไม่หลงดี ไม่กลัวร้าย ไม่หลงดีก็คือ เมื่อเราเจอกับฝ่ายที่น่าปรารถนาคือ อิทธารมณ์ คือได้ลาภ ได้ยศ ได้รับคำสรรเสริญ และมีความสุข ก็ให้เรารู้ทันใจตัวเองว่า อ๋อ สิ่งดีๆ มันเกิดขึ้นแล้วนะ แต่ก็ให้มีสติระลึกอยู่เสมอว่า สิ่งนี้มันไม่เที่ยง เดี๋ยวก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา เหมือนตอนที่เราอยู่บนยอดสุดของรถไฟเหาะนั่นเลยโยม เพลินกับวิวได้ แต่อย่าเผลอคิดว่าเราจะอยู่ตรงนั้นได้ตลอดไป ไม่กลัวร้ายก็คือ เมื่อเราเจอกับฝ่ายที่ไม่น่าปรารถนาคือ เสื่อมลาภ เสื่อมยศ ถูกนินทา และมีความทุกข์ ก็ให้รู้ทันใจอีกเช่นกันว่า อ๋อ ตอนนี้เรื่องไม่ดีมันเกิดขึ้น แต่ก็ให้ใช้ปัญญาพิจารณาว่า สิ่งนี้มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน เดี๋ยวก็ผ่านไป ไม่ปล่อยให้ใจเราดิ่งลงไปกับสถานการณ์จนเกินเหตุ ไม่ตีโพยตีพายฟูมฟายจนเสียศูนย์ ในพระไตรปิฎกมีตัวอย่างให้เห็นชัดเจนเลยนะโยม อย่างเรื่องของพระองคุลิมาน ก่อนที่ท่านจะมาบวช ท่านเคยเป็นมหาโจรที่ฆ่าคนมามากมาย พอท่านกลับใจมาบวชเป็นพระภิกษุแล้ว แม้จะตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด แต่เวลาออกไปบิณฑบาตก็ยังไม่วายโดนชาวบ้านที่ยังฝังใจกับอดีตของท่านด่าทอ บ้างก็เอาไม้ไล่ตี เอาก้อนหินขว้างป่า นี่คือนินทาและทุกข์ที่ท่านต้องเจอแบบเต็มๆ แต่พระองคุลิมานท่านก็ใช้ความอดทน เข้าใจว่านี่คือผลแห่งกรรมเก่าที่ท่านเคยทำมา และมันก็คือเรื่องธรรมดาของโลกที่ต้องเจอ ท่านไม่ได้โกรธแค้นหรือท้อแท้ใจใด แต่กลับตั้งมั่นในธรรมะจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้อย่างที่สุด แล้วเราจะฝึกใจให้ตั้งมั่นได้อย่างไร หลวงพี่เข้าใจนะว่าการพูดน่ะมันง่าย แต่ตอนเจอกับตัวเนี่ยมันยากนะโยม แต่มันฝึกกันได้อาตมามีวิธีง่ายๆ มาแนะนำ 2-3 ข้อ ให้โยมลองเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะ 1. ฝึกรู้ทันอารมณ์ด้วยลมหายใจ เวลาที่โยมเจอเรื่องอะไรมากระทบใจ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เช่น มีคนมาชมว่า วันนี้คุณเก่งจังเลย ก่อนที่ใจจะฟูฟ่องลอยไปไกล ให้ลองหยุดนิดนึง แล้วกลับมารู้สึกถึงลมหายใจเข้าออกของตัวเอง สัก 2-3 ครั้ง การทำแบบนี้เหมือนการดึงสติกลับมาที่ตัวเอง ให้เราเห็นความดีใจที่กำลังเกิดขึ้น แต่ไม่ปล่อยให้มันครอบงำจิตใจเรา ในทางกลับกัน ถ้าเจอคนตำหนิหรือเรื่องที่ทำให้ล้มเหลว จนใจมันแฟบลง ก็ให้ทำเหมือนกัน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เป็นการสร้างพื้นที่ให้ใจได้หยุดพัก ก่อนที่ความทุกข์จะฉุดเราให้ดิ่งลงไปจนเกินเหตุ มองทุกอย่างเป็นบทเรียน เวลาเจอคำชมให้มองว่าเป็นกำลังใจ แต่ไม่ใช่รางวัลที่จะทำให้เรายึดติดกับความสำเร็จ เวลาเจอคำนินทาหรือความล้มเหลว ให้ลองมองว่ามันคือข้อมูลหรือ feedback ที่ทำให้เราได้เห็นจุดที่ต้องพัฒนา หรือถ้ามันเป็นคำนินทาที่ไม่มีมูลความจริงเลยก็ ให้มองเป็นบททดสอบความหนักแน่นของจิตใจเรา คนที่ไม่เคยถูกนินทาไม่มีในโลกนี้หรอกโยม แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ยังทรงถูกนินทาเลย เจริญเมตตาอยู่เสมอ แผ่เมตตาให้กับคนอื่น ไม่ว่าเขาจะชมเราหรือตำหนิเราก็ตาม การแผ่เมตตาจะช่วยลดกำแพงในใจเราลงได้ เมื่อมีคนชมเรา เราก็ยินดีกับเขา ที่เขามีจิตใจดีงามรู้จักชื่นชมคนอื่น เมื่อมีคนตำหนิเรา เราก็แผ่เมตตาให้เขา อาจเพราะเขากำลังมีความทุกข์ในใจ หรืออาจมีเรื่องเข้าใจผิดบางอย่าง การทำแบบนี้จะทำให้ใจเราไม่ผูกโกรธ และสามารถปล่อยวางได้ง่ายขึ้น จำไว้นะโยม ชีวิตมีขึ้นมีลง มันเป็นเรื่องแปลกที่ไหนกันล่ะโยม มันคือธรรมชาติ คือความธรรมดาของโลกใบนี้ หน้าที่เราไม่ใช่พยายามทำให้ชีวิตมีแต่ด้านบวกเพียงอย่างเดียว แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับทุกด้านของชีวิต ด้วยความเข้าใจ ด้วยใจที่เป็นกลาง และด้วยสติที่มั่นคง เมื่อเราไม่หลงดีกับคำสรรเสริญ และไม่กลัวร้ายกับความล้มเหลวแล้ว เราก็จะพบกับความสงบสุขที่แท้จริง เป็นความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก แต่เป็นความสุขที่งอกงามขึ้นจากภายในใจของเราเอง สำหรับวันนี้ รายการหลวงพี่เจมส์เคลมธรรม ก็หมดเวลาลงแล้ว ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่ตั้งใจรับฟัง ขอให้ธรรมะของพระพุทธองค์ช่วยนำทางให้ชีวิตของโยมทุกคน มีความสงบสุขและมั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับคลื่นลมแห่งโลกธรรม เจริญพร